กินไปหลังสวัสดีค่ะ มาค่ะ มาดูปลาคุณยายตกได้ เข้ามาแล้วกากเข้ามาแล้วกากเสื้อแดงปอ สวัสดีค่ะกฤษกฤษภาสเหรอคะ สวัสดีค่ะเชนทุกๆคนมาค่ะ มาดูปลาที่คุณยายตกได้นะคะ เป็นปลาของ Denmark ค่ะ อืม สวัสดีค่ะทุกๆคนมาเร็วมาดูปลา เดี๋ยวคุณยายจับให้ดู ใช้มือนี่แหละสงสัยไม่ได้ใช้ นี่ค่ะ เป็นปลา คล้ายๆ ไม่รู้ว่าจะเป็นปลากระทงแทงหรือเป็นปลาอะไรนะคะเขาเรียก จะมีปากที่ยาวแล้วก็แหลม ปลานี้จะเป็นปลาก้างเขียวนะคะ บ้านยายจะเรียกปลาฮวนฟิช ฮวนแปลว่าเขา ยายก็ไม่เข้าใจแต่ยายไม่รู้ว่าชื่อภาษาอังกฤษชื่ออะไรเขานะคะ แต่เวลานั้นเขาจะมีก้างเป็นสีเขียว เวลาทำสุกแล้วอะเหมือนปลาดาบเหรอคะอ๋อคล้ายๆเลยดูปากเขาเนี่ยค่ะ ปลานี้จะเยอะมากในฤดูนี้นะคะ ซึ่งเมื่อวานหลังจากที่ยายปิดกล้องไปแล้ว ยายก็ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง อยากเห็นก้าง เออเดี๋ยวยายให้ดูที่ยายสับไปแล้วเนี่ย อืม เดี๋ยวนะ จะชำแหละยังไงล่ะ โอ้ยก้างเขียวเด้อก้างเขียวยายก็เพิ่งเคยเห็นนี่ค่ะ ก้างจะเป็นสีเขียวมรกตสวยสวยยายมันคืองู <laughs> มันคือปลาไหลยายว่า ตัวน่ะคือปลาไหล เดี๋ยวยายขี้เกียจจับเพราะมันคาว เห็นไหมคะก้าง ทำไงดีเดี๋ยวยายชำแหละให้ดูไหม ตกกับอะไร ตกกับตัวล่อนะคะลูก ตัวล่อที่ว่าเป็นตัวเดียวกันที่ยายตกอ่ะ เนี่ย เป็นก้างสีเขียวเห็นไหมคะ ก้างเขียว มันไม่มีตัวไหนเดี๋ยว หรือว่ายายจะแล่ให้ดูหรือยายไปเอามีดมาแล่ให้ดูยายก็ไม่มีถุงมือด้วยสิ แล่เอาก้างออกให้ดูว่าก้างเขาสีเขียว เนาะ ตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ รุ่นเล็กรุ่นใหญ่มีหมด นี่ค่ะ มีรุ่นเล็กแล้วก็รุ่นใหญ่ ก็จะตัวใหญ่อยู่พอดีอยู่นะคะ ปลานี้เขาจะเอามาชุบเกล็ดขนมปังทอดนะคะ คน Denmark แต่ยายน่ะ ชอบเอามาทำเอ่อ อ๋อ เรียกชื่อไอติมหน่อย นี่ค่ะ เดี๋ยวยายจะให้ดูก้างจับแล้วล่ะ จำเป็นเด้ เดี๋ยวยายแล่เอาเนื้อเขาออกแล้วจะให้ดูก้างนะคะ ยายก็ลืมให้ดูเมื่อกี้ ยายเข้าไปทำเอ่อ ปลาแซลมอนโรนะคะ นี่ก้างเขียวเจอแล้ว ยายจะสไลด์ออกให้เห็นก้างเขาเลยเด้อ จะก้างเขียวสวยค่ะ แล้วเวลาเราทำกับข้าวเนี่ยก้างเขาก็จะเป็นสีเขียวชัดเลยนะคะ อุ้ยต้องได้ล้างมือ เพื่อท่าน ผู้ชมของยาย สวยไหม ประหลาดไหมก้างเขียวสวยมากเลยอ่ะ ฮะ ได้จักโตยายยายได้สี่โต หนึ่งชั่วโมง ลมมันแรงมากเลยค่ะ ลมแรงมาก <laughs> พวกยายเรียกแต่ปลาก้างเขียว คนที่นี่เขาเรียกฮอนฟิฮอนฟิส ยายตกมาได้ค่ะ ทำไมยายถึงหา ตอนที่ยายไปอ่ะ ไปตก ยายก็ไม่คิดว่าจะได้ อืม ยายไม่คิดว่าจะได้นะคะ ที่ไปตก เพราะว่า เป็นน้ำเชี่ยว แล้วเวลานั้นน่ะ ป้าที่ไปด้วย ป้าเนียมเพื่อนยายที่ไปด้วย แกนอนหลับ แกถือกล้องให้ไม่ได้ แกเพลีย แกก็เลยหลับ <laughs> ยายก็เลยตก ตกแป๊บเดียวได้สี่ตัว เดี๋ยวยาย <coughs> เดี๋ยวยายไปตกใหม่ ยายจะเก็บภาพสวยๆไว้ให้ ปลาอะไรไม่รู้ก้างก็สีสวยมากเลยอ่ะ ยายก็ไม่เคยเห็นนะ เนี่ย เนาะ เคยเห็นไหมคะ ป้าปลาก้างเขียวอย่างเงี้ย ใช่ปลาชนิดเดียวกับกระทงแทงไหม ยายก็มีความว่า เหมือนกับเขาจะเป็นเบบี้กระทงแทงอยู่นะ จับแล้วล่ะตอนเนี้ย นี่ค่ะ หน้าตาเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ย เวลาตกมาได้เนี่ย เนื้อ เนื้อถามว่าเนื้ออร่อยไหม เนื้อก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละยายว่า ก็เหมือนปลาธรรมดาทั่วไป อืม นี่ค่ะเนื้อปลาก็จะเป็นแบบนี้ ยายก็เลยว่าขูด ขูดเอามาทำ เอ่อ เนี่ยยายขูดเอาเนื้อเข้ามาไว้อย่างเดียว เอาแต่เนื้อไม่เอาอย่างอื่น ก้างยายก็เอาทิ้งเด้ ก็เอาเนื้อเข้าไว้ เนี่ย ยายตกปลามาทำอะไร จริงๆน่ะยายไม่อยากตกนะคะ แต่ยายเป็นคนที่ตกปลาตัวเนี้ย ได้ ซึ่งผู้ชายหลายๆคนเขาก็จะงง เฮ้ย ผู้หญิงคนนี้ตกได้ยังไง <coughs> ยาย ยายเพลิน ยายไปรู้ความลับการตกปลาตัวนี้เข้าไง เมื่อก่อนยายไม่รู้หรอก แต่เผอิญยายไปรู้ความลับว่าเขาต้องใช้อะไรตกนี้นะ คาวค่ะ คาวปลาทะเล ห่อหมกปลาใช่ไหมลูก อืม ห่อหมกปลา ยายเคยบอกนะคะ มีพม่า มีพม่ามาสี่คน พม่าที่อยู่ Denmark เนี่ย เขาก็ตก ตกยังไงเขาก็ตกไม่ได้ เขาก็บอกโอ้ถ้าได้ไปทำอาหารเขาคงประหยัดเงินไปหลายมื้อเลยอะ ยายก็จำเป็นต้องเผยความลับยายให้เขาฟัง เชื่อไหมคะว่าชั่วโมงนั้นเขาตกได้ยี่สิบกิโล <laughs> ซึ่งเยอรมันซึ่งใครก็ยืนมองพวกยายตกกันอยู่สองคนนะ เขาก็งงกัน เฮ้ย ทำไมสองไทยหัวดำนี่ทำไมสี่ห้าคนนี้ตกได้ ทำไมพวกฉันตกไม่ได้ มันจะมีเคล็ดลับความลับเขาอยู่นะคะ อืม ความลับคืออะไรครับ กฤษภาส ความลับคือน้ำหนักของลูกตุ้มนะคะ น้ำหนักของลูกตุ้ม ยายบอกได้แค่นี้แหละ นอกนั้นยายบอกไม่ได้อีกแล้วล่ะ นี่ตกกันได้ทั่วประเทศ ปลาเข้าสูญพันธุ์หมด <laughs> ความลับคือน้ำหนักของลูกตุ้มค่ะ อืม บอกได้แค่นี้แหละ บอกไปก็ตกกันไม่ได้ เพราะมันตกมันแล้วแต่ทะเลนะคะ แล้วแต่ทะเล แล้วแต่ความ ความ ความหนาของคลื่น ความเร็วของน้ำ หลายอย่างค่ะ อืม ยายไปตกวันไหน ตอนไหนยายก็ได้ตอนนั้น อืม ย่างเกลือ ยายว่า เออ แกงส้มอร่อยไหม เหมือนปลากระบอก เหมือนอะไรเงี้ย แกงส้มไหม ยายไม่รู้ค่ะว่าชื่อปลาอะไร เขาจะมีลักษณะคล้ายปลาไอ้กระทงแทงอะ ยายว่าตัวเขาหัวเขาเหมือนกันเลย อืม แล้วยายก็ แล้วยายตกมายายก็ไม่ค่อยกิน ยายตกเอาแค่สี่ตัวค่ะ เพราะว่าในเมื่อเราไม่กินเราจะไปทำบาปทำไม ยายก็ได้มาเนี่ย สองตัวนี้ยายก็ทำนี่ค่ะ อยู่ในนี้สองตัว ยายก็ทำเป็นท่อนไว้เห็นไหมคะ เนี่ยยายเป็นทำเป็นท่อนไว้ หอยแมงภู่ต้มแล้วอยู่ในตู้เย็นแล้วค่ะ เหมือนปากปลาเข็มเลยใช่ไหม คนที่นี่เขาจะมาชุบเกล็ดขนมปังทอดนะคะ เหมือนหมูสามชั้นชุบแป้งทอดเลย เขาจะมาทำอย่างนั้นเลยค่ะ ปากยาวเนี่ย แล้วเขาเล่นเวลาเขาดึงเวลาเขาโดนเบ็ดนะคะเขาจะดึงแรงมากเลยค่ะ ตัวนี้หนักกิโลหนึ่งมั้งเนี่ย ตัวนี้กิโลหนึ่ง ก็จะมีรุ่นเล็กรุ่นใหญ่แหละค่ะ ตามภาษาเขาตาม เอาไปทำอะไรกินคะ ที่ยายบอกคน Denmark เอามาทำเอ่อเอามาคลุกเกล็ดขนมปังนะคะ แล้วก็ทอด แต่ยายยังไม่รู้ว่ายายจะทำอะไร ยายยังหาเมนูไม่ได้เลย อยากทำห่อหมกปลาก็อยาก อยากทำทอดมันปลาก็อยาก เนี่ย ถ้าถ้ามีคนไทยอยู่ใกล้ๆบ้านยายไปให้แล้วนะเนี่ย ยายไม่อยากทำเลยอะทอดมันปลาใช่ไหมอืม แกงส้มใช่อัศวินยายว่าแกงส้มนานแล้วยังไม่ค่อยได้กิน แกงเหลืองยายก็ต้องไปซื้อขี้มิ้นอีกขี้มิ้นยายไม่มีด้วยขมิ้นสดเนาะถึงจะแซ่บต้มยำหมกหมกอืมหมกลาวก็ได้ ลูกชิ้นปลาโอ้ยทำยาก ไปซื้อเขากินเถอะอยากกินลูกชิ้นงูเหลือม <laughs> ไปซื้อเขากิน จะได้ลูกชิ้นงูเหลือม ไม่ได้ลูกชิ้นปลา <laughs> ทำปลาเค็มเฮ้ยทำปลาแดดเดียวดีไหมทำแบบติดก้างไปด้วยเนี่ย เวลาทอดก็จะสวยนะอย่าว่า อืม ทอดกระเทียม ปลาแฮริ่งเฮ้อไม่ได้ ไม่ได้สักตัวแต่ดันมาได้ปลาเนี้ยซึ่งตกยากกว่าปลาแฮริ่งอีก ปลานี้ต้องมีฝีมือเท่านั้นนะคะถึงจะตกได้ ไม่มีฝีมือตกไม่ได้ ผัดชา ไอ้ยะแดดเดียว อืมอุ้ยดีจังเลยมีแฟนคลับน่ารักอย่างเงี้ยบอกว่าให้ทำอะไรจะได้แบบ ไม่ต้องคิดมาก ยายฮะ ตลาด ตลาดที่นี่เหรอ มีค่ะ ตลาดนัดมีมี ผัดเผ็ด เออ ผัดเผ็ด นานแล้วนะไม่ได้กินผัดเผ็ด มีกระชายเนาะ ผัดฉ่าผัดเผ็ด โอ้ยแน่นอนแน่นอน เอาไปทอดก่อน ความคิดดีมากเดี๋ยวพ่อใหญ่ชอบกินอะไรรสจัดๆอยู่ข้าวหมดหม้อนี่แหละ เวลากินผัดฉ่านะเบื่อเบื่อผัดพริกแกงผัดฉ่านะกินข้าวทีไรหมดหม้อทุกที ใจคอมองมองไปทำปลาแดกดีไหมเนาะนี่เนาะ <laughs> อืมเอาปลาเอาปลากระทงแทงเข้ามาทำปลาแดกดีไหมเนาะ <laughs> ได้มาหลายได้มาสี่ตัวค่ะ มีอยู่สามสี่ตัวนี่หาเมนูยากยากผัดกะเพราพูดแล้วแหนมผสม แฟนคลับยายไหม <laughs> ผัดขี้เมาใช่ไหมแตงโม อืม ต้มซดน้ำไม่กินบะโตมันจะกินแต่น้ำมันหมดเลย เอาไปทอดแล้วเอาไปผัดเผ็ดค่ะใช่เนาะ ถูกต้อง อยากได้อยากให้ยายกินพิซซ่าอีกค่ะเดี๋ยวยายรอซื้อพิซซ่าถาดเท่าบ้านนี่แหละมากิน มีดีสิมีคนช่วยคิดเมนูยายชอบชอบวันวันนี้ยายคิดอยู่นะว่าอยากจะกินอะไรเนาะจะทำอะไรเนาะ แฟนๆนะ บางทียายก็ไม่รู้ด้วย ว่ายายอยากกินอะไร ต้มซีอิ๊ว ปลานี่เนื้อจะออกเหมือนเหมือนปลาอะไรล่ะเขาเรียกเนื้อจะไม่นุ่มเท่าไหร่นะคะ เนื้อจะเหมือนปลาทูหน่อยๆอย่างเงี้ยน่ะ ต้มเปลียดโอ้ยบอบ่มีใบบักขาม จะไปหาหมองใดใบบักขามนะเกล็ดเขานี่ค่ะเกล็ดก็จะเป็นสีเขียวเห็นไหมคะ เกล็ดเกล็ดปลาก็จะเป็นสีเขียวเหมือนกัน เกล็ดก็สวยนะคะเกล็ดเขียว เออก้างก็เขียวเกล็ดก็เขียวเนี่ยถ้าใครเข้ามายังไม่เคยเห็นนะคะปลาก้างเขียวค่ะปลาก้างเขียวเขียวสวยด้วยนะเนี่ย ปลาอะไรทำไมก้างสีเขียวสวยอย่างนี้ยายก็ไม่เคยเห็นนะ อุ้ยสวยจ้ะ อืม นั่นแหละค่ะยายก็ มาแชร์ให้ดูว่ายายได้อะไรมาบ้าง เนาะ ชูชีป้า <laughs> เคซี่บอกเอาไปอบฟาง ตายห่า ลาบปลาเออลาบปลาลาบปลา ลาบปลากินกับข้าวเหนียวใช่แล้ว ลาบปลาสุกอ่ะแบบสุกอ่ะ เนาะเนาะเนาะ ว้าว นี่ไงถึงว่ายายถึงว่ายายเลาะ ยายเลาะเอาไอ้นี่ออก เอาแต่เนื้อ จะได้เอามาสับ ทอดเนื้อหนุบอ่ะ ลาบปลาลาบปลา Denmark เขาไปทำอะไรกินกันเขาเอามา เออเดี๋ยวยายจะทำให้กินด้วยเออทำให้ดูด้วยค่ะเป็นเกล็ดขนมปัง คลุกคลุกเกล็ดขนมปังแล้วก็ไปทอดกับน้ำมันนะแม่ ออกมาก็จะเป็นมันๆเหมือน fish and chip นะแม่ เหมือน fish and chip ที่เขาเอาไป ใช้ปลาดอลลี่ทอดนะคะทำแบบเดียวกันเลย แต่เขาใช้ทั้งท่อนอย่างนี้นะคะเขาใช้ทั้งท่อนอย่างนี้ไปคลุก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 กับไข่ คลุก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 กับเออไม่ใช่ แป้งไข่ขนมปังกรอบขนมปังป่น ถูกไหม แป้งไข่ขนมปังใช่ แล้วก็เอาไปทอด นั่นแหละค่ะที่คน Denmark เขาทำกัน อืมกว่าจะคิดเมนูออกเนาะ เกือบได้เอาเข้าช่องแข็งแล้วยายอ่ะ ยายก็ไม่รู้จะคิดเมนูอะไร เอาไปเอาไปลมควันก็กระไรอยู่จะได้กินแบบปลาไหลลมควัน ยาย ดูยายทั้งเฟซทั้ง Facebook ยายก็ลืมเอาให้ดูเมื่อกี้เนี่ยยายก็ถึงเรียกเอ่อ Facebook มาดูปลาเร็ว ลาบปลาสมุนไพรเนาะถูกต้อง เดี๋ยวยายไปเตรียมเครื่องก่อนเด้อ แล้วยังไงเจอกันใหม่นะคะยายก็นี่แหละค่ะมีมาแชร์เป็นปลาชื่อปลา hornfish นะคะ มีก้างสีเขียว เป็นปลาที่ไม่ต้องใช้เหยื่อตกใช้ตัวล่อ เขาจะมีตัวล่อยายเอาให้ดูแล้วเนาะตรงที่ตกปลานะคะถ้าใครยังไม่เห็นว่าตัวล่อเป็นยังไงเข้าไปดูในคลิปตกปลานะคะคลิปตกปลาก็จะมีแบบตัวล่อหลายๆตัวคือเราไม่ต้องใส่ไส้เดือนไม่ต้องใส่หนอนไม่ต้องใส่อะไรทั้งสิ้น พอเขาเห็นไอ้ที่ล่อล่ะมันเป็นระยับระยิบระยับปลาก็จะมาเองค่ะ มากินเหยื่อเราเนี่ย เขาคิดว่าเหยื่ออะไรเงี้ยนะ อืมก้างเยอะใช่ไหมใช่ ยายถึงอยากเอามาบดไง ทำลาบเลยค่ะ ถ้าคน Denmark นะคะไม่มีใครรู้ว่าทำยังไง ให้เลาะเอาเนื้อออกใช้ช้อนขูดนะคะเอามาทำปลาฟากาเดล่าได้เด้อ ใช้ช้อนขูดได้เลยนะคะเดี๋ยวยายหาช้อนก่อน นี่ค่ะ เดี๋ยวยายทำให้ดู เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เวลาเราตัดออกมาใช่ไหมคะเป็นชิ้นเนี่ยเนี่ยยายจะใช้ช้อนขูดเอานะคะ ปลาเนี่ย เดี๋ยวเอา ปลาคุณยายหนีก่อน อืม นี่ใช้ช้อนขูดเอาเลยพอยายสไลด์ออกมาเป็นแผ่นอย่างนี้แล้วนะคะ ก็จะใช้ช้อนขูดเอา ถ้าก้างเพราะก้างเขาเยอะ นี่ค่ะแล้วก็เอาไปบด บดแล้วคราวนี้เราจะมาทำห่อหมกปลาทำอะไรก็ได้ ปลาเห็ดเราก็ทำได้นะคะยายเคยทำปลาเห็ด นี่ค่ะก็จะขูดออกมาเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย แล้วก็เก็บไว้เอ่อได้ให้เยอะๆแล้วก็ไปทำ ยายขูดอย่างเงี้ยยายก็จะมาทำลาบปลาเหรอเนาะ ปลาหงปลาเห็ดแต่ยายไม่รู้จักเด้อบ้านยายทำแต่ลาบปลา <laughs> อืม ยายทำเมนู เลยหรือว่าจะแชร์ ยายก็จะทำเสร็จแล้วก็เอามานั่งคลุกเคล้าอยู่ตรงนี้แหละค่ะตอนที่ยายจะทำให้กินน่ะ ยายก็จะทำแบบคลิปเอ่อลาบเนื้อดิบนั่นแหละแต่คราวนี้ยายจะทำปลาสุกมาก่อนไงคะ เนาะยายก็จะนั่งทำตรงนี้แหละให้ดู เนี่ย นี่นะคะสไลด์ออกจากกระดูกนะคะ พอสไลด์เสร็จได้แต่เนื้ออย่างเงี้ยยายก็จะมาขูด ขูดตรงเนื้อที่เขาเหลือติดก้างเนี่ย ขูดด้วย นี่แหละค่ะ ให้ดูก้างเขาสีสวยเนาะแม่เจ้า เออ ตอนแรกยายเห็นยายก็อุ้ยทำไมก้างสีเขาสวยจังเลยไม่เกิดมาไม่เคยเห็นปลาก้างสีนี้ อืมนี่ค่ะ ขูดเอาแต่เนื้อเอามาลาบ ที่ยายบอกถ้าไม่ลาบก็ทำปลาเห็ดแต่คราวนี้ยายว่าเออลาบกินกับข้าวเหนียวคงจะอร่อยอ่ะ เพราะปลาเขาเพิ่งสดๆใช่ไหมคะยายเพิ่งเอาออกมาจาก เนี่ย ขูดเอา นั่นแหละยาย ที่เหลือก็ เอาไปทิ่ม <chuckles> นี่แหละค่ะเวลาเวลาได้ปลามาเยอะๆไม่รู้จะทำอะไรนะนึกเมนูไม่ออก ต้องเอาไปแช่แข็งพอแช่แข็งออกมาไม่อร่อยไม่อร่อย เนื้อปลาเนื้ออะไรก็ช่างถ้าแช่แข็งออกมาแล้วเหมือนกระดาษเลยค่ะ รสชาตินี้แบบใช้ไม่ได้เลยถ้าจะกินก็คือกินตอนนี้ละสด ว่าแล้วยายไปทำลาบปลาก่อนนะนะคะนะคะทอดหนังได้ไหมยายยายยังไม่รู้เลยค่ะ ว่าจะทอดได้ไหม หนังเหรอไม่รู้ว่าจะไปทำอะไร มันก็เหลือไม่เยอะนะ ลาบปลาดุกใช่ไหม ทำให้ดูเลยค่ะยาย ปลา เดี๋ยวให้ยายไปจัดเครื่องมาทำดีกว่าเนาะแล้วยายก็จะทำเป็นคลิปให้ดูดีกว่า นั่นแหละค่ะ ปลา Denmark ให้ดูอีกรอบหนึ่งที่ยายไปตกได้ นี่แหละค่ะเป็นปลาปากแหลมอย่างเงี้ย อืม ยายจะไปตกอีกไหมไม่หรอกค่ะยายพอแล้ว ถ้าไปตกอีกแล้วยายก็จะบอกอีกว่าไปตกยังไงเพราะว่า ไปตกเข้ามาแล้วไม่กินก็ยังไงอยู่ถ้ามีคนกินยายก็ยังจะพอไปตกให้ได้อยู่ เนาะแล้วไงเจอกันค่ะขอบคุณมากๆนะคะ แล้วยายจะมาทำลาบปลาให้ดู จุ๊บจุ๊บ ร่ำรวยทุกคนค่ะ